สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแซบนัวครัวอีนางทิพย์ครับผม มื้อห่างหายไปโดนบ่ได้ถ่ายบรรยากาศมาโดนเติบแล้ว
กินข้าวบ่ เจ๊เกือบเป็น กินข้าวกับบ่อิ่ม
กินข้าวบ่อิ่มครับคลิปคลิปก่อนหน้านะครับ พู้นผู้เลี้ยงผู้เลี้ยงหนูรินพู้นเอิ้นเชงอยู่พู้นตำหยังนี่
นี่ตำป่าค่ะ
ตำป่า
กี่บาทจ้ะ อ่าสี่สิบจ้า เอาน้ำปั่นแก้วหนึงจ้ะ อ่าจะเป็นเมื่อไหร่น้ำปั่น นะ นี่จ้ะ โอ้ยน้ำปั่นบอกค่าเบียร์ดีกว่าค่ะค่าเบียร์เท่าไหร่
สามห้าครับ
เอาไปพี่เก็บให้หน่อย
ครับผมเดี๋ยวผม
เบียร์กัน
ครับผม เก็บเงินค่าเบียร์นะครับ สามสิบห้าบาท ทอนหกสิบห้านะครับ ทุนนี้ยังทิพย์ก็กำลังทวนๆอยู่ ห่างหายไปโดนแล้วครับบรรยากาศนี้บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง บ่ได้เก็บค่าตำปลา
ตำปลาให้ขนาดเก็บไปจ้ะ ตำป่ายังไม่จ่าย โอ้จ้า กี่บาท สี่สิบจ้า อ๋อคิดว่าคิดรวมแล้ว โอ้จ้ะคนละคนละ
บ่ครับคนละ <laughs> คนละร้าน
ขอโทษทีจ้ะ จ้าขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ครับบ่เป็นหยังครับ ขอบคุณครับ ปลาแดก
แข็งห้าบาทปุ๊บ มันแดดจะหมดแล้ว
ครับ อ้าวเบิ่งอีนางทิพย์ถ่ายมุมไกลไกลพี่น้อง เก้าร้อยเจ็ดสิบครับ อ่า อ่าพี่น้องย่างเบิ่งโอ้ยคลิปก็สิ วุ่นวายแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง เอานะตำปลา
น้องมาเซเว่นเลยเนี่ย
หือ บ่อ๋อ ย้านบ่ได้กินตำบักหุ่งมาแต่วัน
เพื่อนมาเลยกินแล้ว มีค่ะ
มีครับ
เอาสองน้อยบอก
พามาทักทายแม่ค้าปลาก่อน แม่ค้าปลาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง ปลาเมด
ปลาเบิด
งานกำลังเสียวสินไส้อีก
เอ้า สรุป เอาเบิดคือสิเดี๋ยวขึ้น
ปลาย่างมันเมด
บ่อ๋อ
เป็นมุกมัน
ว่าเป็นปลาอยู่ใน อั่น บ่อน้ำเบิด
ย่างย่างแต่ยังเหลืออยู่แต่
เด้ อ้าวตำต่อครับพี่น้อง ยุ่งดีคักมื้อนี้สองมื้อแล้วขายดี ตำอิหยังนี่
น้ำปลา
ร้านของเรา อาหารตามสั่งร้านของชำ แล้วก็ ตำบักหุ่งปิดหกทุ่ม แต่เมื่อคืนปิดเร็วจักหน่อย พู้นโต๊ะทางหลังเพิ่นมาเพิ่นมาแก้มือครับพี่น้อง
เพื่อนของหมด
คืนของเบิดปิดปิดร้านก่อนเพิ่น เสียใจว่าขี่รถตากฝนมาพร้อม อัดสาม กำลังเสี่ยงตาเบิ่ง น้ำปั่นก็ทวนทวนอยู่พู้น ปั่นขึ้นยามใดวันฮอลง ว่าแม่นผู้ใดเสด็จ บรรยากาศดีครับท้องฟ้าแจ่มใสคักมื้อนี้ ตำปลา
ลูกค้าประจำมาทุกวัน
อืม ลูกค้าประจำมา ประจำบักหุ่งหรือประจำ
อืม
ประจำตำบักหุ่ง
จำจำปลา
ลูกค้าประจำข้อยสิมาช่วงแลงแลงพู้นล่ะ
อืม
โพเพโพเพ
ไปไปได้ ฟังก็รับออเดอร์ทวนๆอยู่
ข้างหลังรับออเดอร์ทวนทวน
ว่ายังจ้ะ
จั่งว่า <laughs>
ตำป่าเสร็จแล้วครับ ครับ
ตำอีกแล้วพี่น้อง ออเดอร์มาแต่ไส
โรงเรียนจ้า
อ๋อโรงเรียนบ้านนาภูนะครับ เพิ่นกินเที่ยง หรือกินบ่าย
ไม่ได้ต้มปลาแดก
กุ้มแลงบ่นี่
บ่ กินแรงบ่ได้
ตำปลาดองแดง
ค่ะ
ปลาแดกกินกับหยังก็แซ่บพี่น้อง
อะไรคะ หืม ฮะ ยูโกยูโก ยูโกกล้องสีแดงมดพี่นัทท่านจะซื้อมาที่พี่จะบอกพี่นัทไหม มดมด
ไม่บ่ครับ
จ้า
เบิ่งพี่น้อง
จำ
มันโซ่น้ำแนวกินแล้ว ตำปลาดองแดง ได้กินปลาแดกแล้วก็ คือเก่าเลยพี่น้องอยากคือเก่า จักโคกนี่มามี
เจ้านี่สามครกค่ะ
สามโคกเหลือหยังอีกสอง
ตำธรรมดาสอง
ตำธรรมดาสองนะครับ
แล้วก็เกาเหลาสอง
เอาเราสอง
ปลาเผาสอง
เอาเผาโอ้ อย่างละสองสุด
ค่ะ
มันๆครับผมพี่น้อง
นี่เราก็จะทำเป็นโคกเดียว
อืม อ่าโธ่ออเดอร์คือเขาดีแต่ว่า คือจื่อได้วะ
น้ำมะนาวเออน้ำไหลค่ะ
บักนาวผู้ใดนี่
มะนาวตลาด
บักนาวซื้อ บักนาวอยู่สวน สวนเพิ่น
ส่วนห้องห้องเดี๋ยวไปเก็บอยู่
อืม ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจหลายๆเด้อครับพี่น้องเด้อ เราก็บ่ค่อยได้
มันหยุ่ง
อืม
หยุ่งอ่ะ
อันนี้ก็โดนๆเทื่อมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง ตะกี้ก็มีแต่อันนี้ลงเนาะ <laughs> มีแต่บรรยากาศอันนี้ก็สลับไปกินไปหยังกันบ้างเนาะพี่น้องเนาะ ฝ่าเบื่อกันเด้อครับเด้อ แม่ค้าปลากำลังหัวหยอง นั่น
ตรงนี้เฮ็ดหน้าที่จะของร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เออ
ว่านเฮ็ดหน้าที่เอื่อย เอ้า ล้างบ้านเที่ยวเราบอก ค่ะประจำมากที่
ตำธรรมดาตำทีเดียวสองครกเอ้ย
ใช่
สองถุง
ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะแบ่งกุ้ง
อ่า
เอ้ยไม่ใช่
ไม่แบ่งกุ้ง
แบ่งปู อืมอันนี้มีแล้ว
เบิ่งบรรยากาศข้างนอกพี่น้องแดดคัก ท้องฟ้าเมฆ เมฆค่อนข้างหลาย บรรยากาศแบบแจ่มเลย
อะไรคะ เกาเหลาน้ำตกเนื้อเกาเหลาน้ำตกเนื้อหนึ่งค่ะ
ปลาสองเกาเหลาสอง
ขนมจีนสิบบาทจ้ะ ขนมจีนซิปคือข้าวเหนียว ขนมจีนสิบข้าวเหนียวสิบ อืม
ขนมจีนสิบข้าวเหนียวสิบ อืมพี่น้อง
ข้าวเหนียวอยู่โน่น
ครับครับผม
เออ
อ่า
ลูกค้ามาลูกค้าไม่ได้ว่าปลาเผาเลยมีปลาจี้ปลาจ้าค่ะ ชาเขียว
กำลังเช็คออเดอร์ครับพี่น้องเตรียมส่งครับผม กำลังวุ่นๆกันอยู่ทั้งที เอาปั้นน้ำปั้นมาเนี่ย นี่ค่ะน้ำปั้นพร้อม
เครื่องปั่นปั่นห่อลงเลยพี่น้องจ้า
ลมคือยิงช่วยๆดีใช่ไหม
หมดกระเจาะ
โอ้ข้างในก็ออเดอร์ ออเดอร์น้ำอัดลมนะครับ พี่น้องปิดหูหนึ่งสองสาม ผู้ใดที่สนับสนุนเครื่องปั่นก็มาเด้อพี่น้องเด้อ
หัวลง
หัวลงครับ
ปั่นหลาย
นี่ เรียบร้อยแล้วใส่ไข่มุก
อื
โอ้โห
มเฮียพอ
อืม
เฮียเฮียเฮีย ไข่มุกต้มทุกวันนะคะ อืม
ทำไมมันเหี่ยจังเลย <laughs> โอเคพร้อมเสิร์ฟ
น้ำปั่นยี่สิบ
เดี๋ยวไปแลกให้
อืม
เดี๋ยวดักแลกเงินก่อน
อืมอืม
เอาไปไหนเซ็ตของเตรียมไปส่ง
จ้ะ เค็มเข้มเข้มบ่ ฮะ
เตรียมของไปส่ง
อ๋อแม่งจ้ะกำลังรับออเดอร์ลืมพี่น้องจ้ะคือไรอยากว่านอนหน่อยมื้อนี้นอนตีสามพี่น้องตื่นเจ็ดโมง
บ่
นอนน้อยเลยเนาะสี่ชั่วโมงโอเคพี่น้องจ้ะ
อืม โอเคโอเคแม่นอยู่ข้างหลังไงแม่นอยู่นะ
แม่นจ้ะแม่นแม่นหมดแล้วก็เหลือเหลืออะไรหมดแล้วนี่
โอเค
หมดละแม่แต่สิไปส่ง
อ่ะโอเค
โอเคเดี๋ยวผมสิไปส่งอ่ะไปปิดคลิปซะก่อนเนาะสันเนาะ
ทั้งนี้ก็มีเกาเหลาจ้ะ ขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็ทุกคำอวยพรแล้วก็ให้กำลังใจทุกๆคอมเมนต์พี่น้องคะไปพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
<laughs>
อืม